เคยเข้าห้องปกครองไหมโทษล่วงหน้าก่อนนะ เป็นวีรกรรมอะไรเคยโดดเรียนวิชาอะไร
ทุกวิชาเลย
ครูที่มีเรื่องด้วย เคยทะเลาะกับเพื่อนไหมวีรกรรมเด็ดที่สุด
เถียงกับครูว่ามีเรื่องกับครู
กีฬาสีทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่
เรียนแผนอะไร แล้วมีคนมาจีบปะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง myytheera อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับขมิ้นคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เรามีคอนเทนต์ใหม่มาทำนะคะ ก็คือย้อนวัยกลับไปอยู่มปลายนิดนึงไปแต่งหน้าไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มี Q and A ตอบคำถามนะคะ ก็จะมีคนหลังกล้องคอยถามให้นะคะ ก็ไม่รอช้าไปดูกันเลยเย้
มาที่ขั้นแรกกันนะคะ จริงๆแล้วเราทาสกินแคร์กันมาแล้ว ก็เลยขอข้ามขั้นตอนนี้ไป ส่วนขมิ้นอ่ะ ก็คือลงกันแดดมาแล้วลงกันแดดมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราอะยังเพราะฉะนั้นเราก็จะทากันแดดก่อน
งั้นเดี๋ยวนี้ลงคอนซีลเลอร์เลย
ก็คือต้องลงคอนซีลเลอร์ก่อน เฮ้ยไม่ลงคอนซีลเลอร์หลังลงกันแดดเลยเหรอ ใช่ นี่ไง
คำถามแรก เคยเข้าห้องปกครองไหม
อุ้ย
เคยเข้าห้องปกครองไหม
เคยไม่
เคยดิไอเย็น
เป็นวีรกรรมอะไร
คือตอนตอนที่เรียนอะแบบเหมือนตอนมสี่มห้าก็ก็อยู่ในกฎระเบียบมาตลอดใช่ป่ะแบบไม่ได้เคยไปโรงเรียนสายอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยพอตอนมหกอะมัน
เหมือนว่าแบบต้องอ่านหนังสือไปด้วย แล้วก็แบบนอนดึกบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะตื่นไปเรียนเร็ว <laughs> ก็เลยแบบไปโรงเรียนสาย แล้วก็โดนเรียกเข้าห้องปกครองนะคะ
เออส่วนใหญ่ก็มีประมาณนั้นป่ะแบบก่อนหน้านี้ไม่ไม่ไม่ได้มีไม่ได้เกเรอะไรป่ะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเข้าหลักๆเลย
<laughs> มี
มัน
เออ
โดดเรียน
เอ้ย หลักๆที่เข้าคือมีทั้งเข้าไปหาครูในเรื่องแบบช่วยงงช่วยงานอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบเข้าไปแล้วแบบ เออโดนเรียกไปด่าอะไรเงี้ยอย่างเดียวไม่ไม่ใช่นะคะ ทากันแดดเสร็จแล้วก็จะคอนซีลเลอร์คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบใต้ตาคล้ำมาก
ถ้าทาคอนซีลเลอร์อย่างเดียวอ่ะ มันจะแบบให้ความรู้สึกคล้ำๆอยู่ ก็เลยมีตัวช่วยนะคะ ก็คือ corrector ตัว corrector มันก็จะช่วยเหมือนแบบทำให้ผิวเรามันแบบผิวใต้ตามันสว่างขึ้น โดยสีที่ใช้เนี่ย คือจริงๆแล้วอ่ะเคยใช้ทั้งสีสี peach light peach แล้วก็ dark peach ของ Bobbi Brown นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ตรงตรงจุดเลย เพราะบางทีอ่ะขอบตาก็ดำมาก บางทีมันก็ไม่ได้ดำมากขนาดนั้น นี่คือคือทาแล้ว
ทาคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ใช้ Tarte แล้วก็ NARS
ใช้ผสมกันเหรอ
ใช่
สีอะไร
ใช้สี Fair Neutral เดี๋ยวเราลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วก็ลงแป้งต่อ
ส่วนของเรานะคะลง corrector ก่อนก็จะใช้สี Dark Peach ผสมกับ Light Peach นะคะเพราะว่าถ้าใช้ Dark Peach อย่างเดียวมันจะส้มไป
คำถามที่สองเคยโดดเรียนวิชาอะไร
ทุกวิชาเลย ไม่คือคือตอนม หกใช่ไหมเราแบบว่าต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็เออแบบไม่ได้ไปเรียนไปไปเรียนพิเศษแทนก็จะไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนเท่าไหร่
ก็คือ เวลาโดดเรียนทำอะไรอะ
อ่านหนังสือไงไม่ทำโจทย์
โดดเรียนไปอ่านหนังสือนะคะ
อืมโดดเรียนไปเรียนพิเศษอะไรเงี้ยเพราะว่า เรียนพิเศษไม่ทัน
คือบางทีเหมือนตอนนั้นเราก็แบบมีจุดมุ่งหมายแล้วว่าเราจะทำอะไร แล้วพอต้องไปแบบ ถ้าต้องไนั่งเรียนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเสียเวลาอ่านหนังสือในจุดที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องสอบไป
ใช่ใช่เดี๋ยวแบบว่ามันเตรียมสอบไม่ทันอะไรเงี้ย
นี่เราก็ต้องเซตแป้งใต้ตาด้วย ให้คอนซีลเลอร์ติด
จริงๆแล้วอะเราอะมาแต่งหน้าทีหลังนะคือก่อนหน้าเนี้ย ไม่ได้แต่งเลยเพิ่งมาแต่งตอนแบบม หกอะ เพราะว่าเพื่อนแต่ง
แบบ ไม่ต้องบอกนะว่าใครก็นั่งข้างๆ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่จริง
แบบก็งงว่าคนอะไรมาโรงเรียนหน้าอะไรทุกวันเลยอะไรเงี้ย แต่งยังไงให้ดูแบบ natural look ไม่แต่งอะไรเงี้ย
นี่เดี๋ยวก็ลง blush on ของ Benefit
อันนี้ลง corrector แล้วนะคะ ก็
ของเราจะแปลกๆคือเราจะไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อนก็คือจะใช้ลิปตัวเดียวแล้วก็ทาแก้มแล้วก็ทาปากด้วย จริงๆก็มีมีตัว blush แหละแต่รู้สึกว่ามันยุ่งยากก็เสียเวลาตอนเช้ามันก็รีบอะเนาะ ก็จะใช้แบบลิปอย่างเงี้ยเป็น blush ไปก่อน
คำถามต่อมา ครูที่มีเรื่องด้วย
อุ๊ย
ข้ามได้ไหมขอข้าม
ครูห้องปกครอง
ขอ
จะมีคนนึงแบบว่าคือเราอะเคยสั่งชานมจากข้างนอกมาแล้วเขาก็
ขอโทษล่วงหน้าก่อนนะ
คือคือเขาก็แบบว่าเออเรียกเราแบบตอนชนมาส่งก็แบบมาเรียกเราไปว่าแบบสั่งสั่งไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เออก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ไม่คือจริงๆเขาก็แบบว่าเออไหนๆก็สั่งมาทำไมสั่งมาเผื่อกัน
ก็ในโรงเรียนไม่อร่อย เอองง
นี่ทาแก้มเสร็จแล้วก็ค่อยลงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะมีใช้สองตัว ลูกรักก็คือ Bobbi Brown อีกแล้ว แล้วก็อันเนี้ยใช้จริงใช้จนจะหมดแล้วดูดิ ใช้มาปีหนึ่งแล้วอ่ะ Age Rewind ของ Maybelline นะคะ ตอนนี้ใช้สี medium คือ
แค่รู้สึกว่ามันกลมกลืนกับสีผิวดีแต่ว่า มันจะไม่ค่อยแบบให้ความรู้สึกว่าตามันสว่างขนาดนั้น
คำถามต่อมาเคยทะเลาะกับเพื่อนไหม
อุ้ย
เคย ก็ก็มีตีกันบ้างอะไรอย่างงี้
อะไรกันคะเนี่ย แล้วก็ใช้ฟองน้ำ จริงๆเมื่อก่อนใช้นิ้ว
อ่าแล้วเรา เรามาเขียนคิ้วกันใช้ของคอสลุกไม่แพง
คำถามต่อมาวีรกรรมเด็ดที่สุด
อืม
เถียงกับครูว่ามีเรื่องกับครูอะแบบตอนตอนทำตอนทำค่ายเหรอหรืออะไรสักอย่างอะเอ๊ะไม่ได้กับที่ปรึกษา
นี่เราเรามีเรื่องอะไรกับที่ปรึกษา
คือเหมือนเราเราอยู่ในจุดที่แบบว่าแบบ เออขอแค่เครียดกับการอ่านหนังสือก็พอไม่ค่อยให้อยากให้ใครมายุ่งเยอะ
เออคือคือเหมือนประมาณว่า
คือเขาพูดเยอะอะไรวันเนี้ยแล้วแบบห้องเราก็แบบจะชอบเถียงไง
เป็นเด็กไม่ดีแล้วเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะครู
โอเคอันนี้เราทาคอนซีลเลอร์แล้วแล้วก็เอาแป้งก็คือใช้ใช้ตัวฟองน้ำค่ะ เอ่อ tap แป้งแล้วก็เอามา tap ใต้ตานิดนึงในการเซต
ต่อไปก็เราก็จะใช้แป้งทาก่อนแล้วค่อยทาคิ้ว ทำก่อนเนาะหรือว่าทาคิ้วก่อนแล้วค่อยทาแป้ง ทาแป้งก่อนทาคิ้วไหม
ทาแป้งก่อน
โอเค
เข้าห้องพยาบาลบ่อยไหม
บ่อย
เพราะว่าปวดท้องเมนก็จะโหแทบทุกเดือนเลยแบบต้องต้องไปนอนสักแป๊บ บางทีก็เคยนะแบบง่วงแล้วก็ <laughs> ไปขอเขานอนอ่ะ
อ๋อลืมคือสำหรับคนที่เป็นสิวอะแล้วก็แบบไม่อยากให้ใครเห็นสิวเราใช่ไหมคือเมื่อก่อนเราไม่ได้ใส่แมสไปโรงเรียนก็จะใช้ตัว Clear Nose นะคะเป็นคอนซีลเลอร์
จริงๆซื้อมาใช้สำหรับใต้ตาแล้วก็ตกร่องหนักมากก็เลยเอามาไว้แบบปิดรอยสิวอะไรเงี้ยแทน
ก็เหมือนเหมือนมันแต้มสิวดีกว่าปะเขียนโน้ตอะ
ใช่ใช่แบบมันปิดมิดเลยอะไอ้นะคือเรามีรอยสิวข้างล่างใต้คางคือ เป็นเป็นไม่หายสักทีอะก็จะใช้นิดเดียวเขาใช้มาเป็นปีก็ยังไม่หมดเลยแล้วก็แปะ
กีฬาสีทำหน้าที่อะไร
กีฬาสี
ช่วยเพื่อนเพ้นป้าย เออไม่รู้อะจำไม่ได้
ทำหน้าที่นอนได้ปะ
เออใช่นอน
นอนให้พอมีแรงเชียร์
เอาแป้งเป็ด
มสี่กับมหกอะเดินขบวนแต่ว่ามห้าเราเป็นกรรมการนักเรียนไงแล้วก็ต้องไปเดินคุมขบวนอีกที
ร้อนอะรู้อย่างเดียวร้อนมาก
มาก
แต่ว่าแบบมันมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่า
ชีวิตมปลายที่ไม่มีกีฬาสีมันแบบ มันรู้สึกไม่มัธยมอะ <laughs> รู้สึกแบบ
ไม่ success
ไม่ได้อะ ต่อไปก็จะทาคิ้ว
อันนี้คือเกิดการฟิวชั่นขึ้นนะคะเพราะว่าทำเขาเรียกไงทำที่ปิดอันนี้หายก็เลยไปเอาจากอีกอันมาแล้วก็ดีเพราะว่าแบบเหมือนเราไม่ต้องคอยเปิดอันเนี้ยมาใช้แล้วก็ใช้เนี้ยปัดไปเลย
อันนี้เป็นของมิเล่
พี่ฝากซื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
พี่ฝากซื้ออันเรียวๆแล้วได้อันใหญ่มาแล้วมันใช้ดีอันนี้เป็นสี ตอนแรกเป็นสี dark bar เลยค่ะ
เหมือน
เขียนคิ้วเสร็จแล้ว
ก็คือไม่ค่อยต่างไม่ค่อยต่างกับตอนไม่เขียน
ไวมาก โอ๊ยลืมปัด ตื่นเต้น
เรียนแผนอะไร
เรียนเอ่อ เอ็ม อี พี สิ่งคำนวณใช่
เอ็ม อี พี ย่อมาจาก
Mini English Program
ก็
คือเราจะไม่ได้เรียนแบบเป็นภาษาอังกฤษทุกทุกวิชา ถ้าเป็น English Program คือเราจะได้แบบเน้นภาษาอังกฤษเยอะกว่า
ลืมบอกลงลิฟต์แล้วก็จะลงสองตัวจะมี วาย เอส แอล แล้วก็มี Mac
คนคิ้วนะคือเขามีแบบคนเขียนคิ้วคมมากคือเวลาไปโรงเรียนอาจจะชอบแซวแบบว่า
แบบหันมาทีนี้โอ๊ยเจ็บโดนคิ้วแทงเขียนคมมากแล้วเลยเคยถามเขามินคือคนที่เป็นคนสอนเขียนคิ้วอะคนสอนให้เขียนคิ้วอะก็มีอยู่ไม่กี่คน เพื่อนแบบเอาให้มันคมกว่านี้คมกว่านี้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่หางคิ้วมันต้องคมไง
ก็แบบเข้าใจมือใหม่ไหมมันแบบมันจะให้มันคมตลอดมันไม่ได้นะ แล้วเนี่ยคือยังไม่ได้กันคิ้ว แต่เราอะเหมือนเน้นแค่หางให้มันมีหางก่อน
แล้วมีคนมาจีบปะ
<laughs> ไม่รู้ไม่พูดดีกว่า
ข้ามได้ไหม
เนี่ยโดนยุงกัดหน้าแบบไม่หาย เป็นรอย
ถ่ายอิน
แล้วก็เดี๋ยว
มันเขียนหางเลยเนาะ
ดัดขนตา
โอ้พูดถึงดาวขนตา
ไม่มีขนตาแบบให้ดัดอะ
เคยหลับในคาบไหม
บ่อย
บ่อยมากคาบคณิตอะ
อาจารย์ใจดีอ่ะ
คาบคณิตไม่หลับก็คือเล่นเกม
แบบว่าเหมือนเรียนมาก่อนแล้วอะก็เลยรู้เรื่องแล้วก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่
ลิปมันนะคะไม่ใช่ลิปเรา
รีวิวโรงเรียน
ผู้ชายเยอะแล้วผู้ชายน่ากลัวด้วย
ก็เป็นชายล้วนมาก่อนเนาะ
คือมอต้นเป็นชายล้วนใช่ไหมแล้วก็มปลายเป็นสหแต่ว่า ก็แบบเข้ามาวันแรกก็ งงอ่ะเพราะว่าทั้งโรงเรียนแต่ผู้ชาย
เหรอห้องเราถือว่าแบบมาตรฐานอะแบบผู้หญิงเยอะ
ห้องเราผู้หญิงเยอะ
แต่ก็คือแบบดีหน่อยที่เป็น อี พี เพราะว่าแบบว่าจำนวนคนมันน้อยใช่ไหมแล้วก็เออสนิทกันทั้งห้องอะไรเงี้ย
คนน้อย อืม
ของที่ชอบหาย
ตัง ปากกาปากกาหายบ่อยมากปากกาลิควิดอะไรเงี้ย
ยางลบก็จะใช้เป็น วาย เอส แอล
ปากแบบถ่ายมามันอาจจะดูแดงๆไปนิดนึงแต่ว่าปกติเวลาไปเรียนอะก็คือทาลิปแค่ตอนเช้าก็มากินข้าวก็หลุดหมดแล้วแล้วก็ไม่เติมอีกเลย
ไอ้ที่เขาบอกว่าปากไม่แดงไม่มีแรงเรียนมันก็นิดนึงนะ
คือเหมือนเราอะเวลาเดินผ่านกระจกในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นหน้าตัวเองโทรมมันก็จะแบบ มันไม่ดีอะมันรู้สึกแบบถ้าเราสวยแล้วมันมีแรงเรียน
ทำให้ตัวเองแบบมีความมั่นใจขึ้นเราสวยให้ตัวเองดู
ของนี่ฟินิชลุกแหละ
เหลือในขนตา ที่ไม่เคยดัดขึ้นเลยของชิเซโดตอนเราจะแต่งหน้าแค่สองตอนก็คือตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนแล้วก็ตอนเย็นก่อนไปเรียนพิเศษ
ที่แต่งตอนเย็นอะก็เพราะว่าเหมือนแบบ คือเวลาตอนเย็นมันคือจะไปเรียนอีกแล้วไงอยากเห็นตัวเองสวยก่อนอารมณ์แบบเรียนๆอยู่เงี้ยหยิบกระจกมาดูก็หน้ายังสวยอยู่มีแรงเรียน
ไปเรียนพิเศษแต่งเสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวก็หน้าหลุดอยู่ดี
ก็หลุดอยู่ดี
เออแต่ว่าแต่งไปก่อน
คือเรียนมาทั้งวันอะมันมันหายไปหมดอยู่แล้วแล้วตอนเย็นอะคือเหมือนเรียนห้องแอร์ใช่ไหมแล้วคือเราอะเป็นคนที่ดัดขนตาไม่ขึ้นเลยตอนเช้าจะชอบดัดตอนเย็นหลังเรียนเสร็จพอเรียนในห้องแอร์อะคือเหมือนมันเป็นโลหะใช่ไหมมันก็จะเย็นด้วยแล้วพอมันเย็นอะแล้วเราเอามาหนีบขนตาขนตาเด้งมาก
มันเย็นไง
จริงเหรอ
จริง
ไม่มันต้องร้อนไม่ใช่เหรอ
เย็นก็ได้
แต่อย่างตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยกลับไม่ขึ้นเลย
เอาไปแช่เย็นดิ
ไม่เอา
เออไม่ใช่ตู้เย็น
เคยเคยเอาไดร์เป่าผมอะมาเป่าแต่รู้สึกว่าเสียเวลาชีวิตมากก็เลยแบบ
เออเคยทำเหมือนกันก็มันก็ขึ้นมันขึ้นนานกว่าเดิมนะแต่ว่ามันก็
เออช่างมัน
มันก็มันก็ตกลงมาอยู่ดีอะ
เหมือนเรียนไปอะมันก็มันก็ ลงมาเรื่อยๆตามแรงโน้มถ่วงของโลก
ถ้าย้อนเวลาได้อะอยากกลับไปแก้ไขอะไร
จะตั้งใจเรียนวิชาพระพุทธ
เออคงตั้งใจเรียนอะมันก็มีบางวิชาที่เราแบบว่าไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
เออวันนี้มันขึ้นแฮะปกติมันไม่ขึ้นอ่ะ
เออเออวันนี้วันนี้คือ
ขึ้นนิดนึง อันนี้นะคะเราก็แต่งเสร็จแล้ว
สรุปก็คือเราก็ไม่ต่างกันมากก็คือทากันแดดมีคอนซีลเลอร์คือสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องใต้ตาหรือว่ารอยสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คอนซีลเลอร์
ฟินิชลุกแล้ว ใช่ใช่แต่ว่านี่นอนดึกนะ
แล้วก็ อย่างของเราอ่ะมันมันแบบใต้ตามันคล้ำมากอ่ะมันก็ต้องแบบมี corrector เข้ามานิดนึงนะคะแป้งลิปคิ้วขนตาอะไรอย่างงี้มาสคาร่าก็ไม่ปัดนะคะเดี๋ยวมันดูแบบ
เยอะไป
เออ
ส่วนใหญ่ก็แต่งอ่อนๆเนี่ยแหละแล้วก็แบบเน้นโทนสีแบบเบา
ธรรมชาติ
แค่แบบให้พอรู้สึกว่าตัวเองไม่โทรมก็พอ
ใช่ใช่
แบบเห็นตัวเองแล้วสวย
ก็ ไม่ได้แต่งหนาจนแบบครูเรียกเข้าห้องปกครองอะไรเงี้ย
ต่อไปนะคะก็จะมัดผม
อันนี้คือมาแล้วทรงนี้เลย
ๆมาแล้วเรียบร้อย
เอาไปทรงนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ด่า <laughs> แล้วก็หน้าม้าอย่างเงี้ยก็คือแบบเอาลงมาไม่ได้แล้วแต่โรงเรียนแล้วก็สีผมสีเนี้ยไม่ได้นะ
แล้วก็เราผู้หญิงใช่ไหมคือหน้ามันบานอ่ะมันก็ต้องแบบเอาไรผมลงมานิดนึง
เพื่อความแบบปิดตรงโหนกแก้มนิดนึง แต่อาจจะโดนครูแซวได้นะคะ
แต่จริงๆไม่ได้แต่งแบบนี้ทุกวันนะ เพราะว่าตื่นสาย
ถ้าวันไหนตื่นสายก็ ถ้าไม่พกมาแต่งที่โรงเรียนตอนเย็นก็ไม่แต่ง
ก็อยู่แบบเนี้ยแบบหน้าสด
คือเราแต่งเพราะแค่ไม่อยากให้เห็นตัวเองโทรมอะไรอย่างเงี้ยโอเคเสร็จแล้วนะเป็นไงบ้างคะทุกคนสนุกกับคลิปวิดีโอนี้ไหมก็
ก็คือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดที่จะกลับมาทำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็ว่างอยู่เพื่อนก็ว่างพอดีก็เลยเออชวนแบบคิดถึงวัยมปลายแล้วกลับมาทำอะไรกัน
ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย